ต่อไปก็เตรียมตัว กราบพระพร้อมกัน กราบ กระผมขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอโอกาสคณะสงฆ์ทุกองค์ทุกรูปครับ โย โส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้วตามมายังภะคะวันตังสาธัมมังสาสังฆัง อิเมหิสักกาเลหิยาทาระหังอารมปิเตหิอภิปุชยามา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อ่านโยงขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนพันเตภะคะวาสุจิราปารินิพุตโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้ว คุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายปาจิมาจนตานุกัมปมานาสามทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลังเอเมสกาเลทุกตาปนากาลภูเตปฏิกันหาโต ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรามเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังทีขารตังหิตายาสุขายา เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามา มิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธานุสตินายังกะโรมาเส ตังโค ปานามภะคะวันตังเอวังกันดายาโนกิติสัตโตอภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภาคว ติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ หันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมะเส สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ เต เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ หันธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว โอ ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยาทิทาง บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคลามผู้แห่งบุรุษสี่คนนามเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นทรงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นทรงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทากิเนยโย สินาทานอัญชลิกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ หันธรรมยังเขมาเขมสรณทิปิกาคาทายโยพนามะเส พาหุงเวสารนังยันติปปะตานิวานานิจามอารามารุกาเจตายานิมาโนสาภายาตาชิตามนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก่อนถือเอาภูเขาบางป่าไม้บางอารามและลูกขาเจดีย์บางเป็นสารนามเนตังโคสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมาสัพพะทุกขาปโมจติ นานมีชัยสารนาหันกเกษมเลยนานมีชัยสารนาหันสูงโสดเขาอาศัยสารนานั้นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคโต จาตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปัสสติ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะแล้ว คือความจริงอันประเสริฐสีด้วยปัญญาอันชอบทุกขังทุกขาสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อาริยันจักทังขีกังมาคังทุกโขปัสสามคามินางคือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์เอตังโคสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมาสัพพะทุกขาปโมจติ นั่นแหละเป็นสารณะอันเกษมนั่นเป็นสารณะอันสูงโสดเขาอาศัยสารณะนั้นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ หันธรรมยังปัจฉิมพุทโธวทปาทังพนามาเส หันธาธานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บาดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนาสัมปาเทธา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา วาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า หันธรรมยังอุทิศนาทิฏฐานาคาทายโยภนามาเส อิมินาปุญญากรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ โอปัจจายากุณุตตรามอุปัชฌาผู้เลิศคุณอาจาริยุปการาจารย์และอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจายาตกามทางพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชา สุนจันทร์และราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคนลือสูงชาติพราม พรหมานและหินทารานโลกาปาลาจเทวตา ทางถวยเทพและโลกาบาลยาโมมิตามนุสาจามยมราชมนุษย์เมนมาจัตตาเวริกาปิจามผู้เป็นกลางผู้จ้องปราณสาเพสัตตาสุขีหนโต ขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วนายาทุกทนปุญญานิปกตานิเม บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผลสุขังจาติวิทังเทนโต ให้สุขสามอย่างล้นขิปปังปาเปทาโวมาตัง ให้รู้ถึงนิพพานพรานอิมินาปุญญากรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิศเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ขิปปังสุลาเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัดตานหุปาทานาเจทนัง ตัวตัณหาหุปาทานเยสันตาเนหินาธัมมา ดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดานยาตาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิดโอโชจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิริยมหินามพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสไทยมาลาลาพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุญจาวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจมพุทธาธิปาวโรนาโท พระพุทธภูมิบวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึงอุดมนาโทปัจเจกพุทโธจาม กาพุทธสมสังโฆนาโทตะโรมะมังโทภาสงที่พึงพยองเตโสตมานุภาเวนามด้วยอานุภาพนั้นมาโลกาสังลพันตุมานขอหมู่มารอย่าได้ช่องทาสาปุญญานุภาเวนามด้วยเดชบุญทั้งสิบปองมาโลกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด